ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนคิดเรื่องการเดินทาง อยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตก อยากไปพักผ่อนเหนื่อยนะคะ อยากพักนะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ระวังเรื่องของการขับรถ อย่าขับรถเร็ว อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม มีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างสูงนะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ อย่าขับรถเร็วนะคะ คุณจะ อ่า จะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ หรืออีกอย่างถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินจะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณนะคะ ช่วงนี้บางทีก็เบื่อเบื่อเซ็งๆ อยากจะหนีไปเที่ยว อยากจะหนีไปไกลๆคนเดียว อยากเป็นอิสระจากปัญหาจาก อ่า ความเหนื่อยนะคะ จากงานจากปัญหาทุกอย่างนะคะ บางคนรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆ อยากอยู่คนเดียว อยากไปเที่ยว อยากหนีไปไกลๆคนเดียวนะคะ ช่วงนี้นะคะ การเงินคล่องมือนะคะ รายได้เข้ามาตลอด รายได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่คุณอาจจะเหนื่อยไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน นอนไม่ค่อยหลับพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเขียวนะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ ศูนย์หนึ่งหก ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ